One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมมิสเตอร์นันครับ
ครับเอฟซีครับนี่เฮาสิมา
ทำอะไร
หมูตกน้ำ
หมูตกหนัก น้ำตกหมู
อ๋อ
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับผมถ้าใครหลงเข้ามานะครับผมช่วยเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์เอ้ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ พวกเราพ่อลูกนะครับผมในการทำคลิปนะครับผม
เห็นวันนี้ข้อหมูนี่
เดี๋ยว เรามาดูอุปกรณ์นะครับ
ข้อหมู
ข้อหมูนะครับผม เราจะมาทำยังไงไปดูกันครับไปไปดูกันครับ เอาเจ็บสิ
อ่ะ
อุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง
มัก
ฮะ
เกลือ นี่ซอส
เราใส่อะไรหมักบ้าง
นี่น้ำปลาปรุงรส
น้ำปลานะครับผม
มาใส่เลยบัดนี้
เราดูดูวิธีการหมักของเชฟนะครับ สวยงามมากนะครับผม
เนี่ยมัน
ทาโดยเกลือนะครับ โดยเกลือนะครับ พึบพับพึบพับนะครับนี่คือโอ้ดูซูมซูมดูโอ้โหมันมันสาดแล้วมันสาด <laughs> มันสิได้กินวะจริงๆเราหมักแค่เกลือก็แซ่บแล้วนะครับมันจะเค็มเปล่าวะเอาเอาถอยมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทำโอ้ยมันสาดแล้ว มันเริ่มมีอารมณ์ศิลปินครับอืม
อ่ะ นี่เราใส่
แป้งนัวครับแป้งนัวครับ
ใส่นี่ไหนไหน
<laughs> เฮ้ย ใส่หลายแซ่บหลายบ่
หืม
เฮ้ย
เนี่ย
<laughs> โอ้ย เป็นศิลปะนะครับผมเป็นศิลปะนะครับ น้ำปลาครับน้ำปลาลงไปแล้ว
มือลง
ซอสปู
ซอสกุ้ง
ซอสกุ้งเฮ้ยไม่ใช่ ซอสหอยนะครับผมอืมเต็มก็มั่วไปเรื่อยนะครับ
อ่ะ ล้างมือเลยครับ
ล้างมือแล้ว อันนี้คือลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผม เตายังไม่ติดนะครับเราจะหมักเนื้อไว้ก่อนเนื้อไม่ใช่หมูนะครับ หมักไว้กี่นาที
สามสิบ
สามสิบนาทีนะครับผมจากเวลาที่เรารอนะครับผม
ไป
อันนี้
เอาก็สิไปติดไฟ
มันก็จะมีน้ำลำไยหน่อยนึงนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นของป๋า <laughs> ไม่ใช่ของเซฟ <laughs> อย่ามั่วอย่ามั่วเซฟอย่ามั่ว
เดี๋ยวไปล้างมือกันดัง
เดี๋ยวไปดังไฟครับผมโดยคนดังครับผมไปตามครับผมปล่อยเขาที่หมักเนื้อไว้ เราจะหมักเนื้อไว้นี่ครับเนื้อที่เราหมักไว้เราจะหมักไว้ สามสิบนาทีครับผม ไปดังไฟครับไป
มาเขาก็จุดที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่เป็น
ไฟติดแล้ว
ไอ้คือ
เดี๋ยวคนดัง เอาทานวานใส่แบบนี้
ทิชชู่กับไอ้ น้ำมัน
เขาใส่น้ำน้ำมันพืชครับ
น้ำมันเบนซิน
ดูดูเตาเขานี่ บนผ่านการในใส่งานมาโศกส่วนครับผมโดนน้ำโดนไฟครับโอ้ยไม่ใช่โดนฝน ลิ้นก็จะพันกันเนอะฮานะครับผมอืม
ฝนตกไฟท่วมครับ
อืม
ฝนตกไฟท่วมมันเลยเปียก
เดี๋ยวเรารอนะครับผมช่วงติดไฟเสร็จแล้วเราจะรอ เราจะมาย่างกันนะครับผมเดี๋ยวรอครับ นะครับผม
มาจากนี้เราดังไฟกันเรียบร้อยแล้วก็มักหมูครบสามสิบนาที
ไฟเขา ไป สามสิบนาทีผัดไป ย่างหมูกันเฮา
มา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 
อู้ เขาสิย่างพวกเฮิมเฮิมบ่ แม่นบ่
เนี่ยเพราะมัน
ย่างย่างหมูเฮิมนะครับผมเออ จวดจวดนะครับผมจวดจวด
อืม
เออ
เพราะว่ามันเนี่ย
ใหม่พอดี
ไว้
พริกเลยพริกเลย พอแล้วพอแล้วสองตอนก่อนสองตอนก่อน มันใหม่แล้ว
ไม่รู้ไหมเชื่อรู้
เฮ้ย เสื้อเสื้อจังไหนจ่ายสดแล้วไปร้านไหนเขาก็จ่ายสด ไม่มีเครดิตอ่ะ
เส้นมาเลย
<laughs> เซ็นมาได้แล้วก็เสียพริกเลยพริกมันจีเผ็ดวะโอ้โหสวยงามมากดูครับดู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 
ย่างต่อไป
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเราจะไม่
เออเราต้องเอาไปคั่ว
เฮ้ยทอง ทักทายหน่อยสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยขาต้องติดเลยทองทองสวัสดีครับเอาไปไปเลยไปไปดูสิเออไปแล้ว ทองไปแล้วนะ
เอาอันนี้เอง
อืม
ย่างเพราะมันให้มันสุก
อืม
ให้มันเหลือง
เราจะย่างพอเหิมๆนะครับผม บรรยากาศ ปลายฝนต้นหนาวนะครับในกรุงเทพนะครับผม ถ้าได้ ถ้าได้ย่างอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยโอ้ยฟิวขนาดครับผมเนี่ย อากาศเย็นๆหนาวๆในจังหน่อยนึง ข้างกองเฟืองนะครับผมอืมบรรยากาศ สวยงามมาก มีเสียงในฟิล์มด้วย
ใน อย่างนี้ไป ต้องกลัวไม่สุกครับจังใดเราก็สุก
เอาฝากหน่อย
ต้องคั่ว
ฝากเนี่ย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องมิสเตอร์อนันต์ด้วยนะครับ
ตอนนี้เซฟสอบอยู่ สอบแล้วก็สิ กลับบ้านแล้ว ย้ายไปเรียนที่ต่างจังหวัดแล้วเซฟเขาเนี่ย
เนียน
เขาต้องเร่งทำคลิปไปหลายๆซะก่อน
ปังเห็นไหมมันนอนอยู่หน้าประตู
ทองไม่เข้ามา หันหาก็ อันนี้คือ นายแบบของช่องเรานะครับผมพระเอกของช่องเราทอง ตอนนี้ยังไม่เข้ามา
ดื้อมันมันไหล
อืม
นี่เขาก็ย่างไปเรื่อย
เราจะย่างย่างไปเรื่อยครับผมอ่ะเดี๋ยว มันพร้อมที่จะได้สร้อยได้หั่นเนี่ยเขาจังสีมาพอกันนะครับผมมีเตอนั่นขอไปจวดก่อนครับผมจวดจวดครับ เราย่างผ่านไปแล้วครับ
อันนี้มันก็ได้ที่แล้วครับสุก
เฮิมเฮิมแล้วมาเอามาเสร็จอืม เซฟมันสิหั่นนะครับจะหั่นแล้ว ผู้ซอยเซฟเอามีดให้
อุ้ย อย่า
สูตรนี้เอาใส่นี่เนาะ
เออ ลูกว่าเป็นยังครับล่างแล้วครับ
สิบ สูตรนี้คือ ทำน้ำตกนะครับผม ย่างพอเหิมๆแล้วก็จะมาซอยแล้วก็จะไป ลวกน้ำหน่อยนึงนะครับ ลวกน้ำบ่
ลวกน้ำใส่น้ำเปล่าขั่ว เฮาก็สินะ
ที่หั่นแบบตอนหน่อยหรือตอนใหญ่
พอดีคำ
พอดีคำ
นี่เห็นบ่ สิบ่สุกเกินไปเลยสิบ่
อืม
ดิบ
อืม
ไป
มีลีลาหน่อยสิหั่นหั่นได้ไหม
อย่างนี้
<laughs> สวยนั่นแหละ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
อย่าหาทำ นะครับผม ช่วงจังหวะในการ หั่นนะครับผม เดี๋ยวเราจะ
กินเมี่ยงเปิด
ตามไปต่อด้วย การเอาไปลวนนะครับผมเดี๋ยวปล่อยเชฟหั่นไปก่อนครับผม หั่นเสร็จแล้วใช่ไหม
งานให้เราสิมาขวด
ขัวขัวเลย ขัวให้สุกครับผม
ใส่ลงไป
มีน้ำมีน้ำออกปะ
นี่เขาใส่
เอามีน้ำซุปปะ
จังหน่อยนี่
น้ำซุปเฮาใส่น้ำซุปเฮา
อืม
โอ้ยน้ำซุปมันสุดยอดเลยวะ <laughs> จริงๆเรา เราต้องมีน้ำซุปนะครับผม
แต่เราไม่มีนะครับ
อืม อืม คั่วไปแบบนี้ อืม
เดี๋ยวคั่วไปเลย
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปอะไรได้ทุกอย่างนะครับผม
รอ
สูตรของเราสูตรคิดเองนะครับผมอืม
เห็ดบ่คือไผเคยเห็นอยู่บ่
อืม
เออ เห็ดบ่คือไผนี่
<laughs> อะ
ปืนเขาใส่ผงชูรสเขาใส่เกลือไหม
อืม
เห็ดบ่คือไผ
ไม่ไม่คือไผเลยบ่
แม่น
อืม คลิปของเราสร้างขึ้นเพื่อความสุขให้แก่ท่านผู้ชมนะครับผม ความสุขความสนานนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับการทำอาหารมัน มันไม่จำเป็นเราต้องทำตามหลักสูตรนะครับผมมันมี คือว่าเขาอยากเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ดนะครับผมเพื่อความสุขทำยังไงก็ได้
ไฟมัน
ขอให้มันแซ่บนะครับผมขอให้มันแซ่บก็พอแล้ว
ไฟ ไฟมัน
บ่จำเป็นต้อง เลิศหรูอลังการนะครับผม
ไฟมันยังไม่แห้งเท่าไหร่
ปลายฝนต้นหนาว ธรรมดาเขาต้องมาผ่านเตาแก๊ส ของเรามาคั่วเตาถ่านนะครับมันก็
แต่เฮา ของเฮาจับครับ
จับ ทิกแท็กโทสมัยยุคสี่ศูนย์โอ้ไม่ยุคอะไรวะยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์ทิกแท็กโท
ของเฮาบ่ ของเฮา ของเฮาของเฮามันบ่คือไผ
จับ
เห็นบ่นี่
เฮ้ย โยนไหมโยนไหม
โยนทำไมมันสิเหี้ย
บ่ <laughs> ถ้าโยนนี่ไม่ได้กินแน่เลยผักบุ้งลอยฟ้านะครับถ้าใครติดตามเชฟซีนะครับผักบุ้งลอยฟ้า เราจะโยนนะครับผมอืม
โยนแล้วก็ไม่ได้กิน
<laughs>
โอ้ชิมได้บ่นี่ครับ
เอาซิมซิมซิมสิสุกยัง สุกยัง
อืมนัวปากเลย
โอ้ไม่ไหวแล้วพ่อหิวเข่าแล้ว
ไหนเรื่องมา
เทปมันนิ่งเลยไม่เล่นด้วยเลยมันนี่นะ
อันนี้ข้อหมูนะครับแต่ว่าเป็นหมูสามสันแต่เป็นหมูสามสัน
พูด เอ้ยไอ้ช้าช้าช้าเหรอ
แต่เป็นหมูสามสันสีเอาอย่างนะครับผมก็ลด
เซฟชีมีแต่นั่นนี่ เบ้าไม่ท่องเลยครับผมอืม
มามาที่นี่ได้แล้ว
เสร็จยัง
อ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเรา
เราก็จะมาซอยหอม
เสร็จแล้วเราไปพักไว้ก่อนพักไว้ก่อน มีมีมีถ้วยไหมโอ้
อันนี้ได้ปะ
เออได้ได้ได้พักไว้ก่อน เราพักไว้ก่อนนะครับผมเราจะมา
ซอยหอม
หั่นหอมโดยลีลาอันสุดยอดโยนหอมขึ้นไปเลย
ไม่โยนมันสิไม่ได้กิน
เหมือน โอ้ไม่โยนนะครับผมมิสเตอร์นันกลัวไม่ไอเจฟซีบอก เพราะ
เดี๋ยว
ถ้าโยนนี้ไม่ได้กินแน่นอนครับผมอืมหั่นแล้วนะครับอืม
มี
ปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับนะครับปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับสักพัก
นิ้วหาย
เลือดไหลครับผม <laughs> นี่ฮานะครับผม พูดเล่นนะครับผม
ยินเสียงไหมครับเล่าใจดีไหม
เสียงแก๊ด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 นะครับเราจะซูมเข้าไป มีดของเราไม่โดนหินมาเป็นระยะเวลาหลาย สิบปีนะครับผม
ปี
ไม่รู้เข้าไม่เข้านะครับซูมไปไกลๆนะครับเดี๋ยวซูมไปไกลๆเดี๋ยวเราจะเห็น ไม่เห็นนะครับเห็นทองอยู่ข้างนอกนะครับผม ซูมไม่ไปนะครับผม
มามาที่นี้จากที่เราซอยแล้วแล้ว
หอมเสร็จ หอมเสร็จแล้วเราจะมาแต่งด้วย แตงนะครับเอามาวางไว้นี่เลยนี่หอบหอบมาวางไว้นี่เลยนี่หอมนะเอามาไว้นี่เออนะครับเราก็จะ หั่นแตงนะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับผมคลิปเราจะยาวไปหน่อยนึงครับเพื่อจะได้เวลาในการผ่านกฎนะครับผมใครที่สละเวลาเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เดี๋ยวมิสเตอร์นันจะไปเยี่ยมบ้านทุกคนเลยนะครับผม
นี่ครับ
อืมอันนี้สูตรของเขานะครับผม สูตรของเชฟเอง เขาไปเรียนมาจาก
เชฟอีบูบาบับ
แคมบริดจ์นะครับแคมบริดจ์แคมบริดจ์ไหนไม่รู้ ไม่รู้ภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยภาษาไทยไม่ได้เลยฮ่าครับผม <laughs> เออ
ขนาดภาษาไทยผมยังไม่ได้ไหนจะให้พูดภาษาอังกฤษ
อืม ธรรมดานะครับผมความสามารถมันแตกต่างกันนะครับผมโอ้โหดูการหั่นนะครับผม อันนี้คือจินตนาการของเชฟของเขานะครับผมเขาจะทำยังไงเราไม่รู้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเสร็จยังโอ้โหหั่นเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จยังไม่แล้ว
ยังไม่เสร็จนะครับผมอืม เรากะว่า ดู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 การแต่งแต่งนี่ก็คือจินตนาการของเขาเองครับโอ้ทีนี้มีการหั่นเฉียงครับ หั่นเฉียงเฉียงแว่นแว่นนะครับผม โอ้คลิปมันจะไม่ยาวไปหรือเปล่านี่ไม่เป็นไรครับเราขอแค่สามสิบนาทีนะครับคลิปนี้เราขอแค่ห้าสิบไลค์นะครับผมห้าสิบไลค์เราจะทำการถ่ายทำคลิปต่อไปนะครับผม
ไม่รู้
โอ้ยดูการสับนะครับผม ไม่มีการโยนแตงเหรอ
โยนทำไมครับ
โยน โอ้โยนไม่ได้นะครับผมกลัวรับไม่ได้นะครับผมโอ้โห
โยนได้ครับ เพชรใส่แล้ว
<laughs> เข้าป่าเข้าดงไปแล้วครับผม ไม่เป็นไร
มา
อันนี้ทองชอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่เป็นการแสดงนะครับผมเพื่อความเฮฮานะครับเสร็จแล้วเราจะทำการ ปรุงนะครับผมหั่น
มะนาว
หั่นเลมอนไปก่อนนะครับผมบู๊ยเลมอนนะวะ
เลมอนวาซาน
เลมอนนะครับบักนาวนะครับผมภาษาอีสานบ้านเฮาครับผม มีลาวมีไทยติด
นี่นะครับเสร็จแล้วก็เจือดเลยครับ
เจิดโอ้ยเชฟเจิดเข้าป่าไปแล้วนะครับผมพร้อมแล้ว เมื่อเราพร้อมแล้ว
มา เราจะวางนี้ครับพอมันฮอน
โอ้มาแล้วเราก็วางใส่เขียงเลยครับผมเรา
นี่
น้ำเยอะตุงลิงตุงลิงครับอันดับแรก เราจะใส่อะไรก่อน
พริก
พริก
หัวอะไรครับ
เผ็ดไหม ไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะครับผม
ไม่เหลือใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลยครับผมเราขอแค่ยี่ เราขอสามสิบนาทีไปเลยคลิปนี้นานๆนะครับผมเพื่อความสนุกสนานนะครับผม
เครื่องต้องถึงนะครับ
เครื่องต้องถึงถึงจะอร่อยนะครับผม พริกแดงจึงคืงเลยครับผมลูกโดดลูกโดดเราไม่ใส่นะครับแค่นี้เห็นไหมครับสีสันนี่ยังไม่ได้ มนุษย์นะครับยังไม่คนนะครับผมดูสภาพนะครับ อันนี้คืออะไร
ข้าวข้นข้าวคั่ว
ข้าว ข้าวคั่วนะครับผมข้าวคั่วข้าวคั่วลงไปนะครับผม
ใส่ให้ถึงใส่ได้หลายมันจะหอม
ใส่หลายๆครับจะอร่อยนะครับผม
มา
นี่คือเฮ้ยไม่ใช่นะ
พระเอกของซ่อง
ตอน พระเอกของช่องเราครับ โอ้โห ใส่อะไรเราไม่อยากดูนะครับผมเราไม่อยากดูครับ
จักหน่อยก็
เราไม่อยากดูนะครับผมหัวหัวมิสเตอร์นันโปกครับ <laughs> ต่อไปก็
สอง
อะไรนี่ fish water ครับผม fish water ครับอืม fish water ไปเท่าไหร่นี่ สองช้อนโอ้ยไม่ได้แถมครับผมแถมนะครับอืม
เยอะ มามามา
ใส่เกลืออีกไหมโอ้ถ้าถ้ามะนาวครับถ้ามะนาวสวยงามเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 บีบมีสวยสวยงามมากไปแล้วมะนาวเข้าป่าเข้าดงไปแล้วนะครับผม เอามาอีกมาอีกมาอีกโอ้ยเข้าดงเข้าป่าไปอีกแล้วเอา เอาเรียบร้อยแล้วต้องชิมนะอืม
มามา อืมเดี๋ยวพึ่ง
คลิปเราสร้างเพื่อความบันเทิงนะครับผม
ระดับนี้ไม่มีซิมครับปรุงเสร็จใส่ลงไป
อย่าดราม่านะครับผม มิสเตอร์นันกับไอ้เชฟซีเรา นี่คือกิจกรรมของพ่อลูกนะครับเพื่อความบันเทิงครับผม
มา
ไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสถอยออกมาหน่อยนึงถอยออกมาหน่อยนึงสะบัดไหมสะบัดไหมสะบัดไหม
ไม่เหี่ยนะครับ
<laughs> มันจะกินได้ไหมอืม
ไงครับ
อืม เดี๋ยวไหนไหนไหนดูโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปปื้อ ชิมดิชิมดิ ไม่แซ่บ
ไม่เหลือ
ไม่เลือครับเพราะว่า เราสุพรรณอุ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บุญชูนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไม่เอาไม่จับจับขึ้นมาก่อนจับขึ้นมาเดี๋ยวเออไม่ไม่จับตอนนี่จับจับตอนเนื้อจับตอนเนื้อขึ้นมาเร็วจับตอนเนื้อขึ้นมา เดี๋ยวจะถ่ายรูปเลย เดี๋ยวใส่ปากก่อนค้างไว้ โอ้ย
อืม
อร่อยไหม
ได้ได้
ใส่เลยใส่จานเลย
ถือว่าสุดยอดเลย
แต่งให้สวยๆนะแต่งให้สวยๆนะ
ระดับนี้แล้วบ่มีขาด
อืมอืม ไม่ซีเรียสนะครับผมไม่ดราม่าครับคลิปเพื่อความบันเทิงครับผม น้ำตกนี่ใครก็ทำเป็นครับผมแต่เราสร้างคลิปเพื่อความบันเทิงเพื่อความ
น้ำตกมันอยู่จังหวัดอะไรครับ
น้ำตกอ่ะ โหน้ำตกมีอยู่ทุกไอจังหวัดนะครับผม อืม
โดยเฉพาะฝายน้ำล้นบ้านสามขา
<laughs> ฝายน้ำล้นน้ำบ้านสามขานะครับผมเออเรียบร้อยนะครับผมเอาจับมาขึ้นมาโชว์นะครับเดี๋ยวเชฟจะเอาจับขึ้นมาโชว์นะครับ เพื่อถ่ายรูปนะครับผมเอาหน้าหน้าหน้าด้วยเอาด้วยก่อน อันนี้คือถ่ายทำจริงนะครับไม่มีตัวแสดงแทนนะครับผมนี่คือเชฟของเราเองครับเชฟซีครับ เฮ้ยหน้าให้มันมีอารมณ์หน่อยที่ ชิมนี่ชิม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 ใส่ปากเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเคี้ยวไป ไม่ไม่จับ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 แล้วไปใส่ปากแล้วก็จะถ่าย เออนั่นแหละค้างไว้ สวยงามมากนะครับผมเป็นไงบ้างอร่อยไหม
แซ่บมาก
แซ่บมากนะครับ
มาเป็น บ่ไปหรอก
ครับผมเอาเชฟเสร็จแล้วนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์
คลิป เฮ้ยเอาไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องมิสเตอร์นั้นด้วยนะครับ
โอ้ครับผม
แบบคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละมีอะไรมากมายครับ
คลิปนี้ครับเดี๋ยวมิสเตอร์นันไปกินข้าวก่อนนะครับผม อ่ะอย่าเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมมิสเตอร์นันจะไปจวดก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอห้าสิบไลค์จะทำคลิปต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ